กองขยะจากท้ายรถที่ถูกเก็บจาก 23 ตำบลในจังหวัดระยอง ถูกนำมารวมกันในพื้นที่เพื่อรอการคัดแยก ถือเป็นกิจวัตรประจำวันของเจ้าหน้าที่ ที่ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจรแห่งนี้ จังหวัดระยองเป็นจังหวัดหนึ่งที่เจอกับปัญหาขยะล้นเมือง คล้ายกับเมืองใหญ่อื่นๆ จากประชากรที่เพิ่มขึ้นตามการขยายตัวของเมือง ทำให้มีขยะครัวเรือนไม่ต่ำกว่า 1,000 ตันต่อวัน เทียบเท่ากับรถบรรทุก 10 ล้อ 200 คัน ซึ่งหากไม่มีการจัดการที่ดี จะส่งผลกระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของชาวบ้าน ที่ผ่านมาการจัดการขยะของที่นี่ก็ใช้วิธีการเทกองและฝังกลบ ซึ่งไม่ถูกสุขลักษณะเท่าไหร่นัก ก่อนจะมีการก่อสร้างศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจร เพื่อให้ขยะถูกจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า
ที่ศูนย์การกำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจรจังหวัดระยองแห่งนี้ อยู่ระหว่างการก่อสร้างในระยะที่ 2 และระยะที่ 3 ครับ โดยจะประกอบด้วยอาคารต่างๆ รวมทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานจากขยะ จะใช้เวลาก่อสร้างด้วยกัน 3 ปี โดยคาดหวังว่าพื้นที่แห่งนี้จะเป็นต้นแบบของการกำจัดขยะมูลฝอยแบบครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยครับ
ปัจจุบันที่ศูนย์กำจัดขยะแห่งนี้สามารถจัดการขยะได้ 250-300 ตันต่อวัน ด้วยกระบวนการคัดแยกขยะก่อนการฝังกลบ โดยเริ่มตั้งแต่ปี 2556 ในแต่ละวัน รถบรรทุกขยะสามารถขนส่งขยะเข้ามาที่ศูนย์ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา และจะถูกกำจัดให้เสร็จก่อนเวลา 16 นาฬิกาของวันนั้น โดยขยะจากชุมชนจะต้องผ่านด่านชั่งน้ำหนักเพื่อเก็บข้อมูลขยะรายวัน และนำขยะมาเทกองที่หน้าศูนย์คัดแยกเพื่อให้เจ้าหน้าที่คัดแยกขยะรีไซเคิลก่อน จากนั้นขยะจะถูกลำเลียงขึ้นสายพานเข้าสู่เครื่องคัดแยก เจ้าหน้าที่และเครื่องจักรจะช่วยกันคัดแยก ซึ่งกระบวนการนี้จะเป็นการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ และลดปริมาณขยะฝังกลบด้วย ขยะที่ผ่านการคัดแยกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนคือ ขยะรีไซเคิล 5% เศษพลาสติกหรือ RDF ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าได้มีอยู่ 25% ขยะอินทรีย์ 45% ส่วนที่เหลือจะถูกนำไปฝังกลบ 25% โดยขยะรีไซเคิลจะส่งขายให้กับโรงงานแปรรูป เศษพลาสติกหรือ RDF จะถูกส่งขายไปยังโรงปูนที่จังหวัดสระบุรี แต่เมื่อโรงไฟฟ้าพลังงานขยะที่นี่ก่อสร้างแล้วเสร็จ ขยะที่ฝังกลบและ RDF จะกลายเป็นวัตถุดิบเพื่อป้อนสู่โรงงานไฟฟ้า โดยคาดว่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ 6-9 เมกะวัตต์ เทียบเท่ากับการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนได้ 1,500-2,000 ครัวเรือน ขยะอินทรีย์ที่ส่วนใหญ่นำไปฝังกลบ เมื่อโรงบ่มหมักปุ๋ยที่นี่ก่อสร้างแล้วเสร็จ ขยะส่วนนี้จะถูกนำไปหมักเป็นปุ๋ยทั้งหมด และส่งขายให้กับเกษตรกรในจังหวัดอีกต่อหนึ่งด้วย ส่วนขยะที่เหลือจากกระบวนการคัดแยก จะถูกนำไปที่หลุมฝังกลบ ที่ปูด้วยวัสดุสังเคราะห์ HDPE เพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำชักขยะปนเปื้อนลงสู่น้ำใต้ดิน ปัจจุบันที่ศูนย์กำจัดขยะแห่งนี้ ฝังกลบขยะจนเต็ม และปิดหลุมไปแล้ว2 บ่อ
อันนี้อยู่ในกระบวนการของหลุมฝังกลบขยะนะครับ หลังจากขยะที่ผ่านอาคารคัดแยกเหลือน้อยสุดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังคงเหลืออีก 25% ดังที่กล่าว ก็ยังคงที่มาหลุมฝังกลบ แต่ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าขยะที่ฝังกลบที่เราเห็นอยู่เนี่ยในอนาคตเมื่อโรงไฟฟ้าแล้วเสร็จเนี่ยขยะที่เราเห็นอย่างนี้เรามองเป็นวัตถุดิบจะถูกทำการรื้อขึ้นมา
ครับ อืม
สู่กระบวนการของเป็นเชื้อเพลิงโรงไฟฟ้าต่อไปด้วยนะครับ
ครับ ทุกบ่อเลยเหรอครับ
ใช่ทั้งหมดนะฮะจะถูกรื้อขึ้นมาหมดนะฮะ
อ๋อ
นะครับ
ครับอย่างบ่อนี้ที่เป็นภูเขาอันนี้ไม่ใช่ภูเขานะ
ไม่ใช่ครับเป็นหลุมฝังกลบขยะอย่างที่เราเห็นเนี่ยแต่เต็มแล้วเราจึงทำการปิดหลุมฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล
ครับ
มีระบบระบายแก๊สเพื่อป้องกันการติดไฟ
น้ำเสียจากอาคารคัดแยกขยะ น้ำชักขยะจากหลุมฝังกลบ รวมทั้งช่วงที่ฝนตก จะไหลผ่านท่อไปยังบ่อบำบัดน้ำเสีย โดยใช้ระบบเติมอากาศ น้ำเสียจะถูกหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่
น้ำจากบ่อบำบัดบ่อสุดท้ายที่ผ่านการบำบัดแล้วเนี่ยเราจะนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อย่างคุ้มค่าภายในศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นรดน้ำต้นไม้โดยรอบนะครับนำมาผลิตเป็นน้ำสำหรับล้างรถขยะก่อนออกนะครับรวมถึง ล้างโรงคัดแยก ผสม EM แล้วนำไปฉีดพ่นเพื่อควบคุมกลิ่นบนหลุมฝังกลบ ต่างๆเป็นต้นนะครับจะสังเกตว่าเราใช้น้ำอย่างคุ้มค่าภายในระบบทั้งสิ้นนะครับ
น้ำจากบ่อสุดท้ายจะถูกสูบกลับมาใช้รดน้ำต้นไม้ ผสม EM ใช้ล้างรถบรรทุกขยะก่อนจะออกไปเก็บขยะในรอบต่อไป ส่วนหลุมฝังกลบจะมีการฝังกลบด้วยดินทุกวัน เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของพลาสติก และเป็นการควบคุมกลิ่น และมีการฉีดพ่นน้ำ EM ในหลุมฝังกลบ รวมถึงอาคารคัดแยกขยะวันละ 6 ครั้ง ส่วนหนึ่งที่ศูนย์กำจัดขยะแห่งนี้ไม่มีข้อร้องเรียนจากชุมชนข้างเคียงเนื่องจากมีการวางผังให้มีระยะป้องกันหรือ buffer zone ห่างจากพื้นที่โดยรอบ นอกจากนี้ยังสร้างความมีส่วนร่วม และประสานงานกับหน่วยงานรัฐ เอกชนและชุมชน เพื่อติดตามการดำเนินงาน ยินดีให้ประชาชนเข้ามาเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ได้ตลอด จึงเกิดการยอมรับและมีส่วนร่วมของชาวบ้าน นี่เป็นเพียงก้าวเล็กๆในการจัดการขยะที่ทำให้เห็นว่าขยะนั้นมีมูลค่า หากมีการวางแผนอย่างเป็นระบบและใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการ ขยะสามารถถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า สร้างรายได้และพลังงานกลับคืนสู่ชุมชนอีกด้วย
ก็ถือเป็นกรณีตัวอย่างที่มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ พูดถึงโรงไฟฟ้าพลังงานขยะแล้วถือว่าเป็นทางออกในเรื่องของปัญหาขยะล้นเมืองจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามีวิธีทางอื่นที่เหมาะสมกับประเทศไทยมากกว่านี้ ในวันพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ